สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันคนโคกรถไถทองคำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเอาของเก่าๆมาคืนชีพเนาะพี่เอเนาะ จากของเก่าๆหมองๆนะครับ เออเล็บขบ
เอามา ไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่ นี่
เอามาขัดเอามาขัด
เอามาขัดนะครับจากที่มัน อย่างอันนี้นะครับที่ว่าลงโคลนลงอะไรมาแล้วเราเดี๋ยวจะมาลองดูว่ามันจะเงาวิบวับเหมือนใหม่หรือเปล่าเนาะ
ผมรับขัด
ตอนนี้อยู่ที่อู่ช่างตะบางระกำนะครับ นี่นะครับช่างตะสวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บ สวัสดีบ่อยเหลือเกินนะ <laughs> พี่เอไม่ได้ถ่ายเลยนะ นี่นะครับสำหรับท่านใดสนใจท่อสูตรจากทางช่างตะนะครับก็ตามนี้นะครับ 0991919983 หรือว่าเพจช่างตะบางระกำนะครับ มาดูออเดอร์หน่อย ออเดอร์เยอะมากนะครับที่นี่นะ ช่างก็กำลังเร่งให้อยู่นะครับ อันนี้พี่เอพี่สันพี่สมคิดนะครับวันนี้มาจัดท่อแข่งนะครับ เขามาดิเขามาดิฮุบฮุบ <laughs> เป็นเอามาก
กินน้ำไหม
นี่นะครับ
กินน้ำมันจะเปิดกับตู้เย็น
เอาM100 ขวดนึงสปอนเซอร์2 ขวด <laughs> นี่นะครับจาก ดำๆเมื่อกี้นะครับ ขั้นแรกก็ ขัดด้านก่อน
ครับ
ถ้าด้านนี่คือได้เลยใช่ไหม
ครับแล้วด้านแล้วได้เลยนะ
ถ้าด้านได้เลยนะครับได้ไหมพี่หน้าด้าน
แล้วขัดหน้าพี่ได้ไหมหน้าพี่
<laughs> นี่ขัดหน้าได้ไหมเนี่ย
ขัดหน้าได้ไหม
โอ้โหนึกว่าจะหนังคางคกดีๆเนี่ย
โอ้ย
กดให้มันเต็มหน้านี้เลยเปิด
อ๋อเขามีสูตรขัดของเขา คืนชีพท่อเก่าแล้วมีน้ำยาอะไรเพิ่มไหมเนี่ย
ไม่ใช่น้ำยาเลยครับนี่
ตอนนี้แค่มีแค่ลวดอย่างเดียว
มีแค่ใบสกอตไบรท์อย่างเดียวครับ
อ๋อสกอตไบรท์อย่างเดียวนะครับ
เงาปิดเลยว่ะ
เงาแล้วอะ แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย
จัดให้โยมครับนะ
ถ้าเป็นเลส แท้ก็จะดีอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเก่าๆแล้วก็เอามาทำให้มันเงาเหมือนเดิมได้นะครับ เงาเหมือนของใหม่เลยนะอย่างจะเป็นอย่างนี้ไหมใช่ไหมเฮง
ใช่ครับ
โอ้นี่จะเป็นเหมือนของใหม่เลยครับแต่ว่าข้างใน มันดำแค่นั้นเองนะเพราะว่าของมันเคยใช้งานมาแล้วข้างในมันขัดไม่ได้นะครับ นี่
ก็เงา
เงาวิ่งเลย ตามจริงนะแค่นี้ก็ได้แล้วนะเนาะ <laughs> แล้วก็อยู่ได้อีกประมาณกี่วัน วันเดียว
วันเดียว
ดำคืน <laughs>
ดำ
โดนโคลนพี่
มันโดนความร้อนถ้าเกิดว่าปลายได้ก็จะอยู่ได้หลายวันหน่อย อันนี้ท่อของแบรนด์ของพี่สันเองนะครับนี่เห็นไหมพี่สัน นี่นะครับ พี่สันคนโคกรถไถทองคำ
อืม
แล้วพี่เอจะมีแบรนด์ของตัวเองไหมเนี่ย
เป็นพีเฮ้ยไม่มีแล้ว
ชาวนาอะไร
ชาวนา ช่องดับวูบเลย
<laughs> ฝากช่องครับพี่เอ V2 ด้วยนะครับพี่เอสายทำมาหากิน V2
V2 ก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งช่องสำรองกันช่องหลักบินนะ
จะช่องสำรองการบินนะครับ
เพราะว่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีอะไรนะ
พี่เอชอบลามก
ประมาณนั้นแหละถ่ายแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยนะครับ
เนี่ยอันนี้ก็ไปครับ
อันนี้ก็ปลายอ๋ออันนี้ก็กึง
เตรียมเอา เราขัดไงครับ
อ๋อแล้วขัด
เก่ง ครับ นี่ขัดแล้วแต่ยังไม่ขัดเลย
อันนี้คือขัดแล้ว
นี่ครับด้าน
อันนี้ขัดแล้วอ๋อขัดด้านใช่ไหมเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้ยังไม่ได้ขัด
ครับ
อ๋อไม่ได้ขัดก็เหม็นเป็นอะไรเนี่ยมันก็เงาดีอ่ะ
แต่มัน
แค่
ให้เป็นสไตล์ผม
อ๋อครับตามจริงนะจะจบเลยก็ได้เนาะแต่ว่าจบง่ายไปมันก็ไม่ work
เอาให้เป็น เอกลักษณ์เราอย่างนี้ครับ
ใช่ใช่ครับมันต้องเป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับ
ครับ เราจะไปเหมือนเขาไหม
ใช่ใช่ ครับตามจริง
เริ่ม เก็บทุกรายละเอียดกึ่งปงกึ่งปลายปกติจะเสร็จแล้วแต่เราก็กึ่งปลายให้เราต้องมาเก็บ
ครับ อ่า อ่า อ่าครับ
มันหลายขั้นตอน
อ่าครับ
จะดูไปดูขั้นตอนแรกเลย
ยากมากไหนขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรก เชื่อมสองทีไง
ขั้นตอนแรกนี่ทำยังไงเลยเนี่ย
จะเชื่อม ผมจะมาประกอบเชื่อมเป็นนี้ หมดแล้วมั้ง ผมจะเชื่อมทีเดียวก่อนแล้วก็ไปขัด
อ๋อ แล้วเชื่อมครั้งหนึ่งปุ๊บแล้วก็มาเชื่อมอีก
ยังไม่ได้ขัด
เนี่ยแล้วก็เชื่อมปุ๊บแล้วก็แบบเชื่อมไป
อ่า อ่า อ่าอันนี้คือเชื่อมซ้ำ
แล้วก็ อันนี้เชื่อมไปก่อนแล้วก็มาขัดเป็นอย่างนี้ปุ๊บ
อืม อ๋อ แล้วก็มาเติมลวดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็มา อันนี้อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็อะไรอีกอ่ะ
อันนี้มาดามก่อนแล้วก็
อ๋อแล้วก็มาดามอีก
นี้ผมก็เอามาเชื่อม
อ่า
เป็นอย่างนี้
อ่าแล้วก็เชื่อมเติมลวดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาเชื่อมกี่ทีเนี่ยสองที
ครับ เชื่อมสองทีครับ
อ๋อนี่นะครับ ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะครับผม
กว่าจะขึ้นได้แต่ละใบแล้วก็กว่าจะจัดทรง
เออ อ่า
<laughs> กว่าจะจัดทรงกว่าจะทาบ
นี่นะครับ อ
จับทีละใบืทีละใบอีก
มอืม
แพ็คแล้วก็รอเชื่อม
อืม
พอ
อ๋อนี่นะครับมีหน้าแหละทำไมถึงคิวถึงได้นานถึงรอนานอ๋อ
ทำไมถึงนาน บางคนเขาก็โอ้โหท่อแค่นี้ทำไมทำนาน
ครับ อืม เอออ๋อ
มันหลายกรรมวิธี
ขั้นตอนมาหลายมากเชื่อม
เป็นลูกน้องมัน
ครับ
โอ้ไอรอนแมน ไอรอนแมนมาจากไหนเนี่ย อ้าวไปใหญ่หน้ายานนี่เอง โอ้
อย่างนี้
รู้แล้วครับ
ผมก็ ตอนนี้ก็เป็น หนาผมก็จะให้คอช่วงนี้หนา
อืมอันนี้คือ
ครับ
ID ของ แกนมาหรือเปล่า
จะมาครับ
ครับ
นี่เราก็จะเก็บหน้าให้แบบให้มันสนิทดีแต่
แผ่นเพจมาซื้อมาก็ต้องอันนี้อีกเหรอ ก็ต้องเจียออกอีก
เพราะว่าเชื่อมปุ๊บมันจะดึงนี่อันนี้เก็บแล้ว เก็บเสร็จแล้วเราจะหนาบให้มัน ให้สนิทที่สุดอ่ะการให้ลูกเก็บทุกรายละเอียดให้
ครับ
ออกไปดีๆ
โอ้ โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ
<laughs>
เก็บทุกรายละเอียดจริงๆอ่ะเชื่อมแล้วเชื่อมอีกเชื่อมแล้วเชื่อมอีก มีหน้าล่ะถึงเขาบอกว่าทำไมนานยังท่อแค่นี้ไม่น่าทำนานขนาดนั้น
ทำนาน
ตามจริงมาดู นี่นะ โอ้สวยจริงเลย
จะเป็นนี่
อ๋ออันนี้ก็ของวิสันนะครับ
เรายังไงอย่างนี้
อย่างนี้แหละ นี่ประมาณนี้ นี่นะครับ หล่อป่ะ
ไอเนี่ยหล่อแต่ไอเนี่ย
เดี๋ยวไปทำสีใหม่
เดี๋ยวผมบิ้วให้ใหม่หมดเลย
บิ้วได้ใช่ไหม
บิ้วได้เลยเดี๋ยวผมพ่นสี ดำด้านผม สีทนความร้อนอย่างดีเลยให้
โอ้มีสีทนความร้อนด้วยเหรอ
ครับ
อ๋อ
เอาผมยี่ห้อดีๆหน่อย
ติดเพจนะจะไปใส่ฮิโนต้า
ได้ได้ จะติดตรงนี้หรือจะติดตรงนี้ดี
<laughs> ติดตรงไหนดีพี่
ติดในนี้
เอาทางไหนเลย
ติดข้างในนี่เหรอ
<laughs>
ติดแต่แปะตรงนี้มันจะสวยเนาะ
ครับ
แล้วติดตรงนี้ก็ได้
ประสาทช่างเลย
เดี๋ยวตรงนี้ก็ เป็นสีดำแล้วอันนี้เป็นเพจแต่
ครับ
ดูขึ้น
โอเคอันนี้ผมจะไว้ใส่ฮิโนต้านะครับ
ครับ
อ่ะตอนนี้ก็ขัดเสร็จแล้วนะครับผม
ตกใจ
จะตกใจทำไม <laughs> นี่นะครับ เหมือนใหม่เลยแต่ว่ายังไม่ได้ล้างนะครับนี่นะครับสภาพเมื่อกี้นี้ตอนที่ยัง ไม่ได้ขัดก็เป็นประมาณนี้นะครับก็จะเห็นกันอยู่เนาะ นี่ใส่ให้ดูก่อน นี่นะครับ เหมือนใหม่เลย แล้วอันนี้เราเฮงถ้าเกิดเราไปขัดมันจะเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ย
เป็นเหมือนกันครับ
เป็นเหมือนกันใช่ไหมเพราะมันเป็นเลสแท้เนาะ แต่ว่าตรงคอนี้อาจจะไม่เป็นว่าเป็นเหล็กด้วยหรือเลส
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เป็นเลส นี่นะครับเหมือนกับของใหม่แบบนี้เลยนะครับแต่ว่ารอยเชื่อมนี่อาจจะไม่ได้นะครับ รอยเชื่อมนี่อาจจะต้องลบไปเนาะ สวยมาก อันนี้ของพี่เอนะครับนี่ 2.1 นี่นะครับ แต่ว่าอันนี้เปลี่ยนป้ายใหม่แล้วพี่
ใช่
ครับ อันนี้แกคงไม่ขัดแล้วมั้งเพราะว่าเดี๋ยวก็ลงโคลนอีกนะพี่เอคงไม่ขัดใช่ไหม
ขัดดิ
เฮ้ยอันล่างนะ
ผมไม่ขัดมันก็แปลกตาเลยดิ
เหรอนึกว่าแต่อ๋อขัดด้วยใช่ไหม นึกว่าแต่จะไม่ขัดว่าเดี๋ยวก็ไปลงโคลนอีก
ครับ
ไม่ขัดนะครับของพี่เอดูนะจากสภาพดูไม่ได้นะครับ เงาวิ่งเลย
เอาเงาด้วยด้านพี่
ใช่หมด ขอให้จากหายเป็นสนิม ไม่เอาแต่สนิมได้ไหม
เออ ไม่เอาทรงสนิมไม่เอา
สนิมข้างในสนามเลย ไม่เอาเหรอ
ข้างในก็สนิม
<laughs> ข้างนอกก็สนิม ข้างในยิ่งยอสนิมอีก
สนิมอีก พี่ขอยาเส้นหน่อย
นี่นะครับผม
อย่างกับพื้นดวงจันทร์ครับ
ฟื้นคืนชีพนะครับผม จากท่อเก่าๆนะครับ
สรุปแล้วมันก็ไม่ขายอะไร มาแป๊บนึง
นี่นะครับ อันนี้ก็อีกใบของพี่สันนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ คนชอบสะสมนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาไปปล่อยบ้างสักใบ เดี๋ยวใครต้องการจะเอาใบไหนก็ทักหาพี่สันนะครับ ไม่แพง เดี๋ยวเราขัด เดี๋ยววันหลังจะมาเอา ฮะ
เอามาปล่อยก็ได้
<laughs> มรดกพี่เอนะเนี่ย ใบนี้เนี่ย ซื้อท่อแถมเครื่อง
เออ ซื้อท่อแถมเครื่องด้วย
นี่ใบนี้ของพี่เอนะครับ
ใบแรกของ
ใบแรกเลยใช่ไหมเนี่ย เอามาทำอะไร เอามาขายไปได้พี่สัน มรดกพี่เอ
เอาไปขายเฉยเลย
เออ คนละสามมาให้ฟรีๆ
ใบแรกเลยเนี่ย ซื้อมาชุดละ 1,000 กว่าบาท
ครับ อ่ะ โอเคเนาะ ท่านใดสนใจท่อซิ่งนะครับ ก็เรียนเชิญที่อู่ช่างต๊ะบางระกำนะครับผม 0991919983 นะครับ หรือว่าเพจ Facebook ก็ช่างต๊ะบางระกำนะครับผม ออเดอร์ก็ถ้าเกิดว่าใครใจเย็นก็รอได้ ก็รอสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าออเดอร์เยอะ ตอนนี้ค้างสต็อกอยู่ประมาณ 200 กว่าใบนะครับ ขึ้นเยอะมาก จะเอาทรงไหนก็บอกช่างได้เลยนะครับ มีทรงเดิม เนี่ยแบบท่อเดิมแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ของพี่สันนี่แหละ นี่นะครับ นี่ 500 นะครับ เฉพาะปลายอย่างเดียว 500 นะครับ แล้วก็ไปใส่กับท่อเดิมนะครับ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมจะไปใส่ฮิโนต้านะ อ่ะ โอเค อันนี้ 900 นะครับ สวมเข้ากับกล่องเดิม นี่นะครับผม จากที่เป็นสนิมเมื่อกี้นะครับ อันนี้ขัดมาแล้วก็เงานะครับ
เหลืองไม่น่าเกลียด
แต่ว่ารอยเชื่อมจะไม่ได้เนาะ อันนี้ รอยเชื่อมสีทองสีไม่ไหม้อะไรก็จะหายหมดนะครับ จะเป็น โดนปัดไปด้วย ยกเว้นต้องเชื่อมใหม่ <laughs> เชื่อมใหม่ก็ใช้เวลาอีกนะครับ
ล้าง นี่ของพี่เอจะเป็นแป้นเหล็กนะ เอ้ย เป็นเหล็กนะ
ของพี่นะแป้นเหล็ก พี่สันนะแป้นเลส
รูนี่ไง
รูคนละอย่าง
ของพี่เอแกจะเป็นเล็กกว่า
วาล์วเดิม
บอกวาล์วเดิม
ครับ ของพี่สันมันเป็นวาล์วโต รูจะใหญ่กว่า แต่ว่าทรงก็
ยังไงก็พี่สันก็ตามวาล์วเดิมไม่ทันอยู่แล้ว
16 นี้เตรียมหา
ที่คุยจริงๆเลยพี่เอ
เตรียมหาง่ามดักไว้ใครเนี่ย
ไว้สมคิดซุก
ไว้สมคิดซุกใช่ไหม
ดราม่าเด้อ อันนี้พูดกัน
เดี๋ยวสมคิด อันนี้ 160 นะครับ ยันมา 160
160
160 กับ 150 นี่นะ เป็นเดียวกันนะ
น่าเป็นเดียวกันครับ
สี่รูเหมือนกันนะครับ
140 ก็น่าเป็นเดียวกัน
แต่ว่า 120 เป็น 3 รู
เม้นแรกครับ ครับ ไม่ดูเลยเม้นแรกแหละ
นี่นะครับ ของพี่สมคิด
ลงไปหนึ่งทีเดียวเม้นแรก
เป็นไปได้ไงพี่สมคิดซื้อท่อใส่ โอ้โห
แปลกประหลาด
แปลกประหลาดนะครับ
ตั้งแต่รู้จักมันมาก็หลายปี ผมไม่เคยซื้อท่อใครเลย โอ้ เรื่องจริง
อ๋อ อันนี้จัดให้
แต่พิเศษ ลองเดี๋ยวใส่ท่อช่างต๊ะแล้วจะติดใจ เดี๋ยววิ่งปีด เอ้ย จากรถไม่วิ่งแล้วไปมาแล้วทำไมวิ่งวะ โอ้ มะเขือม่วงวีเออยู่ยากอีกแล้ว
โอ้ กินผมยาก
<laughs> โอเคนะครับผม โอเค เงาละ
ถ่ายอีกรอบละ
นี่นะครับผม อันนี้งานบิ้วนะครับ ที่ว่ามันดำเมื่อกี้เนาะ เป็นกากเป็นเกลื้อนนะครับ
มาเทียบ
นี่นะครับ
ถ้าบิ้วใหม่เท่าไหร่ช่าง ต้องบอก
ครับ ก็ประมาณสัก 200 อะไรเงี้ย
อ๋อ ขัดเฉยๆ
ครับ
ขัดเก็บ
นี่นะครับ จากเมื่อกี้เนาะ นี่นะครับ แตกต่างเยอะนะครับ แต่ว่ารอยเชื่อมสีทองอาจจะไม่ได้
ครับ
ครับ
เพราะว่ามันขัด
เพราะว่ามันขัดใหม่ ถ้าอยากได้ของใหม่แบบนี้นะครับ
ครับ
ของใหม่เลย
สีทองๆ
ครับ นะครับ นี่นะครับผม โอเคเนาะ โอเคนะครับผม สำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้พี่เอด้วยเนาะ
ขอบคุณครับ
ครับ แล้วก็ฝากอู่ช่างต๊ะด้วยนะครับ สวัสดีครับ